แล้วถ้าวันหนึ่งคนที่เราไว้ใจเขาไม่ใช่พื้นที่ปลอดภัยของเราล่ะ มันมีคำว่า broken heart หรือใจสลาย หรือคำว่าหักหลังคำว่าแทงข้างหลังคำเหล่านี้เนี่ยครับมันไม่ได้เกิดจากคน toxic หรือคนนิสัยไม่ดี
อือฮึ
แต่คนที่จะทำให้เราเกิดความรู้สึกเหล่านี้ได้เนี่ยมันคือคนที่เราไว้ใจ มันเหมือนเวลาเราต่อยมวยอ่าคน toxic จะมาแบบเป็นหมัดแย็บหมัดฮุก
อือฮึ
ซึ่งพวกเนี้ยมันทำให้เรารำคาญหน่อยทำให้เราหวาดระแวงตื่นตกใจ
อือฮึ
แต่คนที่ปล่อยหมัดน็อกคือคนที่เราไว้ใจ
มันก็อาจจะพูดได้ว่าสุดท้ายแล้วจริงๆเนี่ยก็ไม่ได้มีใครเป็น safe zone ให้กับเรานอกจากตัวเราเองอย่างนั้นหรือเปล่า
มันไม่มีใครเป็น safe zone ให้กับเราได้ตลอดไปตลอดกาลแม้แต่ตัวเราเองบางครั้งเราก็ยังทำให้ตัวเราผิดหวังได้เลยเราอาจจะไม่ต้องไปตั้งคำถามไม่ต้องไปหาคำตอบกับสิ่งที่มันไม่มีคำตอบหรือบางทีสิ่งนั้นก็เป็นสิ่งที่เรารู้คำตอบดีอยู่แก่ใจคือคนเรามักจะมีคำตอบในใจอยู่แล้วนะฮะแต่บางครั้งเนี่ยเราไม่กล้าหาญพอที่จะยอมรับความเป็นจริงแล้วก็ไปถามตัวเองวนซ้ำๆๆๆซึ่งท้ายสุดแล้วคำตอบมันก็ไม่ชัดเจนขึ้นมาเพราะว่าเราไม่ได้ยอมรับมันตั้งแต่ต้น
อือฮึ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Safe Zone Podcast พื้นที่ปลอดภัยที่อยากฮีลใจให้กับคุณผู้ฟัง วันนี้พบกับเด่งอริสราและ
โจบัณฑิตครับ
ค่ะ วันนี้ตอนที่ เอ่อ โจส่งหัวข้อมาให้เหน่งเนี่ย เหน่งมีคำถามขึ้นมาในใจว่า เอ๊ะ ทำไมวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้ เราคุยกันเรื่องเกี่ยวกับ เอ่อ คนใจร้ายที่มาที่ไปมันเป็นยังไงอะคะโจ
ครับก็คือช่วงสามสัปดาห์ที่ผ่านมาเราพูดถึงพื้นที่ปลอดภัยเนาะซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วคนที่เราไว้ใจเนี่ยครับก็เป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กับเราได้ประมาณหนึ่งแต่ทีนี้มันก็มีคำถามว่าเอ๊ะแล้วถ้าวันหนึ่งคนที่เราไว้ใจเขาไม่ใช่พื้นที่ปลอดภัยของเราล่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นครับวันนี้เราก็เลยจะมาคุยถึงหัวข้อนี้กันว่าคนไว้ใจร้ายที่สุดนะครับ
ฟังดูมันคล้ายๆชื่อเพลงนะคะ เราวันนี้เราไม่ได้มาแนวอกหักใช่ไหม
ไม่ใช่แนวอกหักครับเออปกติอะสังคมตอนเนี้ยให้ความสำคัญกับคำว่าคน toxic ค่อนข้างมากเหมือนไปไหนแล้วก็จะบอกว่าเหมือนเหมือนพูดถึงคน toxic กันเยอะอะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่คน toxic ที่เราต้องระวังมันมีเรื่องของคนที่เราไว้ใจคนที่เราดูแล้วว่าเขา nice เขาดีกับเราเนี่ยเราก็ต้องเผื่อใจเอาไว้ด้วยเหมือนกันคือปกติเนี่ยฮะเราจะระวังแล้วก็พยายามหลีกหนีคนนิสัยไม่ดีที่เข้ามาอยู่ในชีวิตเราพ่อแม่หรือเพื่อนๆก็จะบอกว่าเฮ้ยคนนิสัยไม่ดีเนี่ยอย่าไปคบนะอ่าเพื่อนก็จะบอกว่าเออถ้าเจอคนนิสัยไม่ดีเป็นไงให้ตอบโต้กลับเลยอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนก็จะบอกว่าเฮ้ยเฉยใส่มันไป
อือฮึ
แต่ผมอยากชวนให้คิดตรงนี้ว่ามันมีคำว่า broken heart หรือใจสลายหรือคำว่าหักหลัง คำว่าแทงข้างหลังคำเหล่านี้เนี่ยครับมันไม่ได้เกิดจากคน toxic หรือคนนิสัยไม่ดี
อือฮึ
แต่คนที่จะทำให้เราเกิดความรู้สึกเหล่านี้ได้เนี่ยมันคือคนที่เราไว้ใจ เพราะอย่างเวลาเราเจอคน toxic เข้ามาในชีวิตของเราเนี่ยเราก็จะพยายามเหมือนตั้งการ์ดเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าไอ้คนเนี้ยเข้ามานะเดี๋ยวเขาต้องทำร้ายเราต้องพูดไม่ดีกับเรา แต่ขณะที่คนที่เราวางใจเนี่ยคนที่เราไว้ใจเนี่ยเราจะลดการ์ดปล่อยให้เขาเข้ามาในพื้นที่ที่ลึกที่สุดในใจเราได้
อือฮึ
คือเราเปิดใจให้เขาเข้ามา เราไม่คิดว่าเขาจะเข้ามาทำร้ายเรา บางครั้งเราก็แชร์ทุกความคิดความรู้สึกกับเขา ถ้าเปรียบง่ายๆมันเหมือนเวลาเราต่อยมวยอ่าคน toxic จะมาแบบเป็นหมัดแย็บหมัดฮุก
อือฮึ
ซึ่งพวกเนี้ยมันทำให้เรารำคาญหน่อยทำให้เราหวาดระแวงตื่นตกใจ
อือฮึ
แต่คนที่ปล่อยหมัดน็อกคือคนที่เราไว้ใจ มันมักจะเกิดเหตุการณ์ประเภทที่ว่าเพื่อนสนิทฮุบธุรกิจเราไป พี่น้องแย่งมรดกกัน หรือแม้แต่พ่อแม่ที่เขาหันหลังให้กับเราในวันที่เราไม่ได้เลือกชีวิตตามแบบที่เขาต้องการ คนรักที่เทเรานอกใจเรา หรือบางครั้งก็เป็นตัวเราเองเนี่ยที่ทำให้ตัวเราผิดหวัง คนที่น่ากลัวที่สุดมันเลยไม่ใช่คนที่มีพฤติกรรมเป็นพิษไม่ใช่คน toxic เพราะคน toxic อ่ะแค่ทำให้คุณเหมือนเฉาตายตายช้าๆเพราะเขาเหมือนใส่พิษให้คุณทุกวันทุกวัน แต่ถ้าเป็นคนที่เราวางใจ คนที่เรารักคนที่เราศรัทธา คนที่มีอิทธิพลต่อใจเราเนี่ยเขาจะสามารถทำอันตรายกับเราได้ลึกที่สุด
ฟังดูมันเจ็บปวดเนาะ ฮะ
มันถึงมีมีคำพูดที่บอกว่าเราอย่าทำธุรกิจกับเพื่อน
อือฮึ
อืมเพราะว่าเพื่อนสนิทเนี่ยฮะหลายครั้งที่มันมีปรากฏการณ์ที่เราเรียกว่าเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดส่วนมากมันจะเกิดขึ้นแบบทันทีทันใด อย่างบางคนแบบว่าคบกันมานาน สิบยี่สิบ ปีอย่างเงี้ยฮะแต่แล้วมาหักหลังกันตอนตอนแก่ตอนก้าวสุดท้ายที่จะประสบความสำเร็จ
งั้นถ้าโจเล่ามาอย่างเงี้ย มันก็อาจจะพูดได้ว่าสุดท้ายแล้วจริงๆเนี่ยก็ไม่ได้มีใครเป็น safe zone ให้กับเรานอกจากตัวเราเองอย่างนั้นหรือเปล่า
มันไม่มีใครเป็น safe zone ให้กับเราได้ตลอดไปตลอดกาลแม้แต่ตัวเราเองบางครั้งเราก็ยังทำให้ตัวเราผิดหวังได้เลยมันถึงเป็นเรื่องที่เราจะต้องคอย
อือฮึ อืม
manage ใจเราตลอดเวลาว่าอย่าไปเทหมดหน้าตักให้กับความสัมพันธ์ไหนก็ตามแต่แม้แต่ใจเราตัวเราเหมือนเราต้องแบบเปิดกว้างสำหรับพื้นที่ที่เอาไว้รองรับเวลาที่เราอาจจะรู้สึกผิดหวังในวันที่แบบพื้นที่ปลอดภัยของเรามันกลายเป็นพื้นที่ที่ไม่ปลอดภัยอีกแล้ว
ฟังดูมันยากเนาะเพราะว่าแบบอืมกว่าเราจะเจอ
อืม
safe zone แล้วพอเราเจอ safe zone แล้วเนี่ยโดยส่วนมากเราก็มักจะไม่ค่อยเผื่อใจลงไปหรอกเนาะ
อืมใช่ครับอย่างเมื่อครู่ที่ผมยกตัวอย่างว่าเรื่องเพื่อนหักหลังกันในเรื่องธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยคือมันเกิดจากว่าในช่วงแรกๆที่เรารู้จักกันคบกันเนี่ยมันไม่มีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องตอนนั้นมันเลยเป็นความสัมพันธ์แบบใสบริสุทธิ์คือเราต่างไม่ต้องมีผลประโยชน์อะไรต่อกันเลยเราแค่แบบชอบอะไรเหมือนเหมือนกันอยู่ด้วยกันแล้วเหมือนมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยฮะมันซึ่งจริงๆเวลาเราใช้เวลากับคนที่เป็น safe zone อย่างเงี้ยมันจะไม่ได้ก่อให้เกิดมูลค่าไม่มี productive อะไรเกิดขึ้นหรอกแต่มันทำให้เรารู้สึกมีความสุขใจพึงพอใจพอเราแบบไม่มีผลประโยชน์ต่อกันเนี่ยฮะนอกจากเรื่องของความที่เราแค่ว่าชอบอยู่ด้วยกันจุดนั้นมันเลยเป็นจุดที่ความสัมพันธ์มันบริสุทธิ์แล้วมันก็ปลอดภัยมากแต่พอเราเริ่มเข้าไปแตะในโซนของผลประโยชน์ในเรื่องของธุรกิจกับเขาแล้วเนี่ยมันจะมี ความสัมพันธ์ทับซ้อนขึ้นมาเราก็จะได้เห็นมุมของคนว่าเฮ้ยคนคนนี้มันโลภขนาดไหนเราไม่เคยเห็นเขาในด้านนั้นเพราะว่าเราไม่เคยร่วมธุรกิจกับเขามาก่อนพอมันเริ่มมีการคิดถึงความได้เปรียบเสียเปรียบพวกนี้มันจะไม่เหมือนตอนงานกลุ่มใช่ไหมไม่เหมือนสมัยเรียนอย่างเงี้ยฉันแบกรับได้มากกว่าทั้งที่ได้คะแนนเท่ากันอย่างเงี้ยเพราะนั่นมันคือเป็น
อืม
job job เป็น quest ไปหมดเทอมก็จบงานนั้นไปแต่พอมันมาเป็นเรื่องของการทำงานในระยะยาวแล้วเนี่ยมันมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องมันมีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องปุ๊บมันจะดึงให้คนเราแสดงความเห็นแก่ตัวออกมามากขึ้นคือเงินไม่ได้ทำให้คนเปลี่ยนไปนะฮะ
อือฮึ อือฮึ
แต่เงินมันแค่ทำให้คนเผยธาตุแท้ออกมาเงินมันตัดได้ทุกอย่างแม้แต่ความสัมพันธ์ที่ดีคือเราพูดกันในเชิงเหมือนกับมันเป็นแค่อุทาหรณ์ว่าเฮ้ยอย่าร่วมธุรกิจกับเพื่อนอืมคบกันได้นะอย่าไปทำธุรกิจด้วยกันนะอะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีปัญหากันขัดแย้งกันแต่เราไม่เคยมามองว่ามันเป็นเพราะอะไรขณะที่กระแสสังคมบอกเราให้ระมัดระวังคน toxic คนนิสัยไม่ดีถูกไหมฮะนักจิตวิทยาบางท่านก็บอกว่าให้ระวังคนไว้ใจมากกว่าคนนิสัยไม่ดีแต่ทีนี้ในมุมผมที่มองจากเคสที่เคยรับฟังชีวิตของหลายๆคนมานะฮะ
ค่ะ อะฮะ
จุดที่เป็นวิกฤตที่มันทำให้สถานการณ์ทรุดลงหรือเป็นจุดที่ผลักให้เราไปอยู่ปากเหวมันมักจะเกิดจากการผสมผสานคือเหมือนเจอเหตุการณ์แบบ combo อธิบายคือว่าในชีวิตประจำวันของเราอะเรามักจะเจอไอ้พวกคน toxic อยู่เป็นประจำเจอในที่ทำงานเจอในกลุ่มเพื่อนเจอในครอบครัวเจอจนแบบว่ามันทำให้โลกเราไม่น่าอยู่แต่เรายังพอที่จะมีคนที่เราวางใจคนที่เป็น
อืม
safe zone ของเราอยู่เราเลยจะยังชีวิตอยู่ได้แต่พอมาวันหนึ่งปุ๊บเราเจอคำแรงๆเจอความผิดหวังเจอการหักหลังจากคนที่เราไว้ใจพอรวมกันปุ๊บอันเนี้ยมันเป็นสูตรที่ทำให้เราหมดแรงเลย
แย่เนาะ
ใช่ครับเหมือนเช่นเจ้านายกับเพื่อนร่วมงานเนี่ย toxic เรามาทั้งสัปดาห์กลับบ้านปุ๊บเจอหน้าแม่คุยเรื่องอะไรไม่รู้แล้วแม่บอกว่าเราไม่เอาไหน
ค่ะ อือฮึ
คำพูดแม่ซึ่งแม่ควรจะเป็น safe zone ปุ๊บมันกลายเป็นเหมือนฟางเส้นสุดท้ายมันทำให้เราฟิลขาดคือหมดแล้วแบบพื้นที่ปลอดภัยที่ฉันคิดว่ามันจะมีคนที่เราใกล้ตัวที่เราคิดว่าเขาน่าจะเข้าใจเรามันไม่เป็นอย่างนั้นหรือบางคนแบบเจอบรรยากาศการทำงานไม่ดีเจอเพื่อนไม่ดีปุ๊บเอามาถึงเจอปัญหาเรื่องแฟนนอกใจหรือแฟนแบบเทแบบ
อืม
ghosting เนี่ยมันเหมือนพื้นที่ปลอดภัยสุดท้ายของเขาอะมันกลายมาเป็นพื้นที่ไม่ปลอดภัยผมว่าลักษณะแบบนี้ทำให้คนเจอวิกฤตชีวิตได้มันมีเคสหนึ่งที่อยากเล่าให้ฟังคือมีพี่ผู้หญิงคนหนึ่งเขาสูญเสียคุณแม่ทีนี้เขาก็ตกอยู่ในสภาพที่โทษตัวเองว่าตัวเองทำไมไม่ย้ายโรงพยาบาลถ้าย้ายโรงพยาบาลแม่ก็อาจจะมีชีวิตอยู่ต่อได้โทษตัวเองที่ไปดูใจแม่ไม่ทันหรือแม้แต่ว่าทำไมวันนั้นวันสุดท้ายนั้นไม่โทรไปหาแม่เพื่อที่อย่างน้อยก็จะได้คุยกันครั้งสุดท้ายก่อนที่คุณแม่จะจากไปเขาก็จะเฝ้าใช้คำถามเหล่านี้วนเวียนอยู่กับตัวเองว่าวันนั้นเขาทำดีกว่านี้ได้ไหมจนตัวเขากลายเป็นซึมเศร้าทีนี้พอ
ค่ะ
เขาหันไปทุ่มเททำงานก็ปรากฏว่าไปเจอหัวหน้างานกับเพื่อนร่วมงานที่ toxic gaslighting กับเขาหันกลับมาในสภาพครอบครัว
อือฮึ
safe zone เดียวที่เขามีเหลือตอนนั้นคือคุณพ่อ ซึ่งปรากฏว่าในช่วงหลายปีถัดมานั้น คุณพ่อพบว่าตัวเองเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากระยะสุดท้าย
อือฮึ
ก็คือเจอเหตุการณ์ซ้ำซ้อนอย่างเงี้ยต่อๆกันมาเรื่อยๆแล้วปรากฏว่าคุณพ่อเนี่ยขณะที่กำลังรับการรักษาเคมีบำบัดอะไรอยู่นะท่านก็ตัดสินใจทำอัตวินิบาตกรรม
อืม โอ้
ซึ่ง
แย่
ใช่ คือเขาอะช็อกกับเหตุการณ์นี้
อืม
มันเหมือนช็อกซ้ำกันสองครั้ง แล้วเขากลายเป็น panic แล้วก็มีอาการของ พี ที เอส ดี เอ่อโรคเครียดที่เกิดหลังเหตุการณ์ร้ายแรง เขาใช้คำว่ามันเป็นความรู้สึกที่มันถมสูงจนเหมือนภูเขา เพราะว่ามันเกิดสะสมหลายๆเหตุการณ์ แล้วเขาบอกว่าเขาเหมือนถูกผลักลงไปอยู่ในหลุมลึกที่เขาหาทางออกขึ้นมาไม่ได้ อันนี้คือสิ่งที่ผมยกตัวอย่างให้เห็นว่าการเจอคน toxic gaslighting สะสมสะสมมา มันทำให้บั่นทอนจิตใจเราประมาณนึงแต่นักฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้เขาผลักดันให้เขากลายเป็น พี ที เอส ดี เป็น panic เนี่ยมันคือเหตุการณ์ที่เกิดจากคนที่เขาไว้ใจซึ่งก็คือคุณพ่อ ซึ่งถามว่าคุณพ่อจริงๆแล้วไม่ได้ทำอะไรผิดต่อลูกๆนะก็คือคุณพ่อก็ตัดสินใจเกี่ยวกับชีวิตตัวเอง ก็คือวางแผนอย่างดีที่สุดและคือคุณพ่อเตรียมการทุกอย่างเลย
อืม
แต่ประเด็นมันกลายเป็นว่ามันเกิดเอฟเฟกต์ขึ้นกับลูกแล้วมันทำให้ลูกรู้สึกสูญเสียพื้นที่ปลอดภัยของเขาในลึกๆเขารู้สึกว่าคนที่เขาไว้ใจเนี่ยทำไมมันทำแบบนี้มันเหมือนเป็นการทิ้งบาดแผลเอาไว้ในใจของเขา
อืม แล้ว ณ ปัจจุบันนั้น ตอนนี้เป็นยังไงบ้างอะคะ?
ล่าสุดตอนนี้เขาก็ได้รับคำแนะนำว่าให้ไปหานักจิตวิทยาที่ทำการบำบัดเรื่องความเศร้าโดยเฉพาะคือ grief counselor
อือฮึ
เพราะอันนี้เป็นเคสที่ค่อนข้างหนักและต้องใช้เวลาในการบำบัดเยอะมาก
แค่ฟังยังหนักเลย
ฉะนั้นไอ้ใจสลายเนี่ยมันเลยเป็นปรากฏการณ์ของคนที่ไม่ได้เตรียมใจ บางคนที่เราไว้ใจอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดหวังไว้ เพราะฉะนั้นถ้ามันเกิดขึ้นเราต้องพยายามตั้งสติอย่าตกใจ ตราบใดที่เราให้อภัยหัวใจตัวเอง เราจะรอดจากวิกฤตในสถานการณ์นั้น พอเราก้าวออกจากพื้นที่ตรงนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะไม่ผูกใจเจ็บกับประสบการณ์เหล่านั้น เพราะว่าถ้าเราไม่ให้อภัยตัวเองเนี่ยเวลาที่ใจเรามันไม่เป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กับตัวเราแล้วเนี่ยเราจะมีการลงโทษตัวเองรุนแรงมากคิดซ้ำตอกย้ำผิดหวังกลายเป็นเราไม่อยากจะปรับตัวกับอะไรแล้วเฉยชากับทุกสิ่งรู้สึกเหมือนตัวเองว่างเปล่าไม่ยินดียินร้ายกับสิ่งต่างๆไม่แคร์อะไรเลยไม่แคร์แม้กระทั่งตัวเองไม่แคร์คนอื่นไม่แคร์แล้วก็ไม่รู้สึกที่จะอยากผูกพันกับอะไรแล้วอยู่ไปเหมือนไม่มีความหมายอะไรไม่คิดว่าจะศรัทธาอะไรบนโลกใบนี้แบบมีคนที่เป็นสภาวะสิ้นยินดีไม่มีฉันทุกคนก็อยู่ได้ความคิดเหล่านี้เนี่ยมันคือเรากำลังลงโทษตัวเองเรากำลังหยาบคายกับตัวเองมองตัวเราเป็นศัตรูแล้วคือตัวเราเนี่ยแหละที่ทำให้ใจเรามันไปอยู่ตรงปากเหว
แล้วมันจะมีวิธีการ หรือมีกระบวนการยับยั้งใจเรายังไง เพื่อไม่ให้ไปถึงจุดนั้นน่ะคะ
จริงๆเราต้องทำใจอะถ้าสมมุติย้อนไปฟัง อี พี ที่แล้วเราก็จะพูดถึงเรื่องของสื่อที่มันเข้ามา
ค่ะ
ที่มันทำให้พฤติกรรมเราเปลี่ยนไป
อือฮึ
นะฮะทำให้เรารู้สึกมีมันเหมือนมีความสุขนะแต่มันมีความสุขกับสภาวะความเป็นจริงน้อยลงมันทำให้เรา
อือฮึ
เปรียบเทียบกับคนอื่นตลอดเวลาจนกระทั่ง Self-esteem ความนับถือตัวเองของเรามันลดลง ฉะนั้นพอมันเกิดปัญหาอะไรกระแทกเข้ามา มันก็เลยทำให้เราเนี่ยไม่มีต้นทุนที่จะใช้ต่อสู้กับอารมณ์ความรู้สึกผิดหวังที่เกิดขึ้นในชีวิต ถึงบอกว่าบางครั้งการที่เราออกจากสื่อตรงนั้นเนี่ยมาอยู่ในโลกความเป็นจริงบ้าง ใช้เวลาอยู่กับตัวเราเองบ้าง หันมามองสำรวจใจตัวเราบ้าง มันเหมือนเราได้คุยกับตัวเอง ทำให้เราได้เห็นความต้องการที่แท้จริงของตัวเรา ทำให้เราเห็นข้อจำกัดของตัวเรา เรียนรู้แล้วก็ยอมรับมัน ตรงนี้แหละฮะ มันเป็น keyword ของสิ่งที่ผมพยายามพูดถึงว่าให้เราใจดีกับตัวเองในตลอดหลายๆ อี พี ที่ผ่านมา ใจดีที่หมายถึงการยอมรับตัวเราว่าเรามีข้อดีข้อเสียอะไร เราเป็นแค่มนุษย์ธรรมดาที่เรามีโอกาสจะพลาดจะผิดหวังมีทั้งสุขทั้งทุกข์ ตรงนี้มันจะเป็นภูมิคุ้มกันที่ช่วยให้เราเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ เมื่อกี้กลับไปที่คำถามของอาจารย์เน่งใช่ไหมฮะที่บอกว่าเหมือนเราจะมีวิธีการยังไง
อือฮึ
แก้ปัญหาเรื่องนี้
อืม ไม่ให้ไปถึงจุดนั้นตามที่โจเล่าให้ฟัง
อืมคือเราต้องอนุญาตให้ตัวเราเนี่ยได้เจอกับความไม่แน่นอนของชีวิต เราลองถามว่าตัวเรารู้สึกยังไงกับใจของตัวเราเอง อย่างทุกคนน่ะมี empathy กับคนรอบข้าง ซึ่งเราก็ต้องแสดง empathy เหล่านั้นเนี่ยกับตัวเราด้วยเช่นกัน ไม่ใช่ว่าพอมาเป็นตัวเราปุ๊บแล้วเราจะตั้งอีกมาตรฐานหนึ่งที่พอเราพลาดปุ๊บเราก็รู้สึกแย่กับตัวเอง แล้วก็โทษตัวเองหยาบคายกับตัวเอง คือเราต้องรับผิดชอบหัวใจของตัวเรานะฮะสร้างความแข็งแรงให้กับใจเรา
อือฮึ
safe zone ในใจเราเนี่ยมันต้องกว้างมาก กว้างพอที่มันจะยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเราเอง ยอมรับความเปลี่ยนแปลงของคนรอบข้างเรา ยอมรับว่าสิ่งต่างๆมันเกิดขึ้นแล้ว ใจเราให้รับกับสิ่งเหล่านี้ให้ได้ อนุญาตให้ใจเราเนี่ยยอมรับความไม่แน่นอนของชีวิตในทุกๆเรื่อง โดยเฉพาะความไม่แน่นอนที่เกิดจากคนที่เราไว้ใจ
กำลังจะเข้าสู่คำถามที่สองว่าเมื่อกี้คำถามแรกมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับกระบวนการภายในจิตใจเราเนาะว่าเอ่อเราจะมีวิธีการหรือเราจะมีกระบวนการยังไงเพื่อไม่ให้มันไปถึงจุดนั้นอย่างที่โจว่าคำถามที่สองก็คือว่าแล้วเราจะมีวิธีการคัดกรองคนใกล้ตัวเรายังไงไหมเพื่อที่ว่าวันหนึ่งมันจะเจ็บปวดน้อยที่สุดถ้ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นขึ้นมาจริงๆ
การคัดกรองของคนเราผมว่ามันขึ้นกับปัจจัยเรื่องของความรู้สึกนึกคิดเรื่องของประสบการณ์ส่วนตัวที่เคยเผชิญมา เหมือนถ้าเปรียบเทียบง่ายๆว่าตอนเรายังเป็นวัยรุ่นเวลาเรารักใครความรู้สึกที่เรามีต่อคนที่เรารักก็จะค่อนข้างรุนแรงมากถูกไหมฮะเหมือนกับเพื่อนเตือนพ่อแม่เตือนบางทีเราก็ไม่ได้ฟังหรอกว่าเอ้ยเผื่อใจนะคุณต้องแบบรู้จักเว้นระยะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราฟังได้ฟังสิ่งเหล่านั้นเนี่ยบางครั้งเราก็ไม่ได้สามารถที่จะทำตามได้เพราะว่าเราเนี่ยยังไม่เคยมีประสบการณ์มากพอแต่พอมันผ่านการมีประสบการณ์ความเจ็บปวดผ่านความไม่สมหวังผมว่าคนเรามันจะเริ่มเรียนรู้และเริ่มมีภูมิคุ้มกันถ้าถ้าคนนั้นไม่ได้มีปัญหาแบบเฉพาะด้านนะแบบเอาเป็นคนปกติทั่วไปอ่ะการเรียนรู้ที่จะเผื่อใจของคนเรามันจะมากขึ้นคือเหมือนยิ่งเผชิญโลกมากเราก็จะยิ่งรู้สึกหรือคิดได้ว่าทุกอย่างเนี่ยเราไม่สามารถที่จะคาดหวังให้มันเกิดขึ้นในแบบที่เราต้องการได้ทั้งหมดมันจะกลับมาในรูปของการที่เราลดมาตรฐานตัวเราลงและเราเริ่มยอมรับความเป็นจริงมากขึ้นว่าขนาดตัวเราเนี่ยเรายังไม่สามารถทำทุกอย่างได้ถูกใจได้ตามความคาดหวังของตัวเราเองเลยฉะนั้นคนอื่นๆคนรอบตัวเราคนที่เราไว้ใจก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะทำได้ตามมาตรฐานของเราตามความคาดหวังของเราประสบการณ์น่าจะเป็นตัวคัดกรองได้ดีที่สุดเนี่ย
อือฮึ อืม อือฮึ สรุปก็คือยิ่งแก่ก็จะยิ่งผ่านความเจ็บปวดมาเยอะว่างั้นเถอะ
ใช่ยิ่งยิ่งเจ็บปวดเราเหมือนนักรบมีแผลเยอะ
อืม ๆ
ดังนั้นเรายิ่งรู้แล้วว่าเราจะหลบหลีกบาดแผลเหล่านั้นยังไง
<sighs> แต่เราก็ไม่ค่อยอยากเจอหรอกเนาะ ไอ้เรื่องอย่างเงี้ย
ใช่ เพราะทุกคนก็อยากจะหลีกเลี่ยงอะฮะแต่บางอย่างมันก็ไม่สามารถที่จะหนีไปจากมันได้ เพราะเราเป็นมนุษย์ธรรมดา ฉะนั้นเราก็ต้องเจอความผิดหวังเป็นเรื่องปกติของมัน โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตัวความเป็นจริงของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมันไม่ได้เป็นตัวฆ่าเรา ตัวความฝันต่างหากที่เป็นตัวที่ฆ่าเรา เราหวังแล้วมันเกิดความผิดหวัง พอความผิดหวังนั้นมันทำให้เราเป็นทุกข์ขณะที่เวลาที่เราเจอกับความสุขหรือเราจินตนาการว่าเราจะได้พบความสุขเนี่ยเราจะคาดหวังว่าสิ่งนั้นมันจะอยู่กับเราไปอีกนานแสนนาน แต่ในความเป็นจริงก็คือว่าในชีวิตคนเราเนี่ยความสุขมันมาเพียงชั่วขณะเดียวแล้วมันก็ไป คนที่เรารักคนที่เราผูกพันเนี่ยเขาอยู่เพื่อทำดีกับเราได้แค่ช่วงเวลาหนึ่งเขาก็ต้องจากไป ไม่ว่าจะจากไปด้วยเวลาหรือสังขารมันคือธรรมดาของทุกสิ่งที่ต้องเปลี่ยนแปลง แต่ที่เรายังรู้สึกทุกข์เพราะว่าเราพยายามยึดติดว่าสิ่งนั้นจะต้องไม่เปลี่ยนผมจึงบอกว่าความจริงไม่ได้ฆ่าเรา แต่ความคาดหวังว่าทุกอย่างจะไม่เปลี่ยนไปนี่แหละที่มันฆ่าเรามันทำร้ายเรา เพราะว่าเรากำลังฝืนกฎของความเป็นไปของโลก
กำลังนึกถึงคำคำหนึ่งว่า ทุกอย่างมันก็ไม่จีรังยั่งยืน อย่างงั้นหรือเปล่า?
ใช่ฮะเพราะทุกอย่างมันไม่มีทางที่มันจะคงอยู่ตามเดิมไปได้ ตัวเราเราย้อนกลับไปมอง สิบ ปีที่แล้วเราเป็นยังไง คิดคิดยังไง ฝันถึงอะไร ห้า ปี สิบ ปีผ่านมาเรายังไม่เหมือนเดิมเลย คนอื่นก็เรียนรู้เปลี่ยนแปลงไปทุกวันเหมือนกัน ฉะนั้นมันไม่มีอะไรที่มันจะคงเดิม อะไรที่มันเคยเป็นความสุขของเราสมัยก่อนทุกวันนี้มันก็อาจจะไม่ใช่เป็นความสุขของเราแล้วก็ได้ ฉะนั้นมันก็เลยเป็นสิ่งที่เราพยายามที่จะปรับเปลี่ยนให้ตัวเราเนี่ยอยู่ได้กับบริบทในความเป็นปัจจุบัน แล้วก็ยอมรับว่าเหตุการณ์อนาคตมันอาจจะไม่เหมือนเดิมต่อไปนั้นผมถึงบอกว่าพื้นที่ในใจเรา safe zone ในใจเราเนี่ยมันจะต้องกว้างใหญ่มากพอที่จะรองรับสถานการณ์ความเปลี่ยนแปลงต่างๆที่จะเข้ามาในชีวิต ฉะนั้นเราอย่าไปลงโทษตัวเอง เมื่อวันที่คนที่เรารักคนที่เราศรัทธาเนี่ยเขาไม่ได้เหมือนเดิมหรือเป็นอย่างที่เราหวัง ทุกครั้งที่เราแตกสลายเนี่ยมันไม่มีทางที่มันจะประกอบขึ้นมาใหม่ แล้วมันจะเหมือนเดิม แต่ไอ้แผลที่มันเกิดจากการแตกสลายเนี่ยมันจะค่อยๆหายแล้วมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยเติบโตแล้วก็แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม ถึงเราจะแตกสลายแค่ไหนเราก็ยังคงจะต้องใช้ชีวิตต่อไป
พอโจพูดไปแล้วก็เลยนึก นึกถึงเรื่องราวที่ผ่านมาเกี่ยวกับชีวิตตัวเองว่า เอ๊ะเคยมีประสบการณ์กับ
อือฮึ
เอ่อ คนใกล้ตัวลักษณะนี้ไหม อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็เลยไปคิดได้อันหนึ่ง
อืม
ซึ่งมันนานมากแล้วพอโจพูดก็เลยค่อย
ครับ
ๆ พอโจค่อย ๆ เล่า ค่อย ๆ เล่า ค่อย ๆ ดึงความรู้สึกออกมา อย่างเงี้ย ก็เลย ก็เลย remind ถึงมันได้ มันมีอยู่ครั้งหนึ่งทำงานร่วมกับพี่คนหนึ่ง
อืม
แล้วก็ไว้ใจพี่คนนั้นมาก เรียกว่าศรัทธาเลยล่ะ เหมือน เหมือนเป็น idol ในการ
อืม
ในการงาน ในเรื่องของเป็น เอ่อ ไอดอลในเรื่องเกี่ยวกับพวกการทำงานอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็พี่เขาก็ไปชวนทำโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่ง แล้วก็ก็ทำโปรเจกต์ด้วยกัน
ครับ
อยู่ดีๆวันหนึ่งก็เหมือนกับแบบ เอ่อ พี่เขาอาจจะมี มีปัญหาส่วนตัว หรือเขาอาจจะมีเรื่องส่วนตัวอะไรบางอย่างที่เขาไม่ได้เล่ารายละเอียดอะไรให้เราฟัง แล้วเขาก็เหมือนกับทิ้งโปรเจกต์นั้นไปเลยอะไรประมาณเนี้ย แล้วเราก็รู้สึกแบบว่า เอ๊ะ เสียความรู้สึกว่าทำไมจะไม่ทำหรือทำไมจะ จะเลิกก็ไม่บอกเราตรงๆ อยู่ดีก็ทิ้งโปรเจกต์ไปเลย แล้วก็ให้เราเหมือนกับแบบรับผิดชอบหรือแบบว่า เอ่อ แบกไอ้ตัวโปรเจกต์นั้นอยู่คนเดียวอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งตอนนั้นที่รู้สึกก็คือเข้าใจนะ
อืม
เข้าใจว่าเขาอาจจะเจอแรงเสียดทานหรือแรงกดดันจาก จากโปรเจกต์อะไรบางอย่าง จาก จากผู้บังคับบัญชาอีก อีกทีหนึ่ง เอ่อ มันมีคำคำหนึ่งก็คือว่าเข้าใจแต่ไม่ใช่ว่าไม่รู้สึก คือเข้าใจนะว่าทำไมพี่เขาถึง
อืม
เขาถึง เขาถึงตัดสินใจที่จะไม่ทำโปรเจกต์นั้นต่อ แต่ก็คือมันก็รู้สึกกับว่าทำไมเราร่วมหัวจมท้ายมาด้วยกัน
อืม
จะไป จะไปไม่บอกกันสักนิด อยู่ดีก็ทิ้งสละเรือไปเลยอะไรประมาณเนี้ย
อืม
อ่า ก็คือแล้วสุดท้ายเนี่ยก็ยอมรับการตัดสินใจของเขา เขาก็สละเรือ เขาก็ไปละ เขาก็ไปทำอย่างอื่น ไปทำโปรเจกต์อื่น ในขณะที่เราก็ต้องอยู่ไอตัวรันงานตรงนั้นให้มันจบไป ผลด้วยเหตุผลของเราบางอย่างเหมือนกันที่เราจะต้องอยู่
อือฮึ
อ่า ทีนี้เนี่ยพอหลังจากเหตุการณ์นั้นเนี่ยสิ่งที่เหน่งทำก็คือเหน่งก็ตัดเขาออกไปจากวงจรชีวิตเลย
อืม
แล้วก็ แล้ว แล้วก็มันก็ให้บทเรียนกับ กับเราว่า เอ่อ ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย มัน มันดีเสมอ อย่างน้อยคือไอเหตุการณ์ครั้งเนี้ยมันก็ทำให้เรารู้สึกระมัดระวังในเรื่องเกี่ยวกับการไว้วางใจคนคนหนึ่งมากยิ่งขึ้น
อืม
ต่อไปถ้าใครมาชวนเราไปทำโปรเจกต์หรือทำงานอะไรยังไงเนี่ย เราก็อาจจะต้อง เอ่อ คุยกันให้ชัดเจนหรือระมัดระวังมากยิ่งขึ้น นอกจาก เอ่อ มาก มากกว่าการแบบศรัทธาแล้วก็เชื่อมั่นในพี่คนนี้แล้วก็เฮโลกันไปทำอะไรประมาณเนี้ย
อืม ครับ
อ่าฮะ
อืมผมจากที่อาจารย์เหน่งเล่ามา
ค่ะ
ผมจับประเด็นคำคำหนึ่งที่เกิดขึ้นในใจอาจารย์เหน่งได้นะ
อืมอืม
ผมเดานะว่าอาจารย์เหน่งมีคำว่าแล้วฉันล่ะ
อืม
มันเหมือนแบบประมาณว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันไม่มีอะไรที่มันจะถาวรตลอดไป
อ๋ออ่าฮะโอเค
บางทีถ้าเรายอมรับแล้วก็เราทำความเข้าใจ แล้วก็ไม่พยายามไปหาคำตอบกับอะไรที่เรารู้คำตอบอยู่แล้ว หรือมันเป็นสิ่งที่ถามไปให้ตายมันก็ไม่มีคำตอบขึ้นมา มันอาจทำให้เราเหมือนแค่ต้องใช้ความกล้าหาญที่จะยอมรับความเป็นจริง แล้วก็อยู่กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้ว
งั้นก่อนที่เราจะ จะจบเนื้อหาจาก เอ่อ อี พี นี้กันไป โจมีแนวทางหรือมี เอ่อ วิธีการวิธีคิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะระมัดระวังใจของเรากับคนใกล้ตัว
ครับ คือเราต้องคิดต้องบอกกับตัวเราให้ได้ก่อนว่า มันไม่มีสิ่งใดที่มันจะคงทนถาวรตลอดไป ไม่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มันจะเป็นเพราะตัวเรา หรือว่าเป็นเพราะคนอื่น การรับมือที่ดีที่สุดก็คือการยอมรับการทำความเข้าใจ เราอาจจะไม่ต้องไปตั้งคำถาม ไม่ต้องไปหาคำตอบกับสิ่งที่มันไม่มีคำตอบ หรือบางทีสิ่งนั้นก็เป็นสิ่งที่เรา รู้คำตอบดีอยู่แก่ใจ คือคนเรามักจะมีคำตอบในใจอยู่แล้วนะฮะ แต่บางครั้งเนี่ยเราไม่กล้าหาญพอที่จะยอมรับความเป็นจริง แล้วก็ไปถามตัวเองวนซ้ำๆซ้ำๆซึ่งท้ายสุดแล้วคำตอบมันก็ไม่ชัดเจนขึ้นมา เพราะว่าเราไม่ได้ยอมรับมันตั้งแต่ต้น ทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันมีตอนจบอยู่เสมอ ไม่ว่าเราจะพยายามยื้อไว้แค่ไหนก็ตาม หรือเรายังรู้สึกมากอยู่เท่าไหร่ก็ตาม สุดท้ายแล้วเรื่องราวที่เกิดขึ้นบนโลกนี้มันก็ต้องจบลง บางครั้งมันจบลงด้วยความเข้าใจ บางทีมันก็จบลงโดยที่ไม่ทันล่ำลา หรือบางคราวมันก็ค่อยๆจางหายไปในความรู้สึก เราได้เรียนรู้ว่าการจากลาเนี่ยมันไม่ได้มาจากแค่การตายเพียงอย่างเดียว แต่มันมาได้ทุกเมื่อในรูปแบบของระยะห่างความเงียบหรือความเปลี่ยนแปลง ถ้าตอนนี้เรากำลังรู้สึกเหมือนสูญเสียอะไรบางอย่าง หรือกำลังรู้สึกถึงตอนจบของบางสิ่ง อยากจะบอกว่าเราไม่ได้ล้มเหลวนะ เราแค่เดินทางมาถึงบทสรุปของ อี พี สุดท้ายของซีซั่นนั้น เมื่อซีซั่นนั้นจบลงมันก็จะมีซีซั่นใหม่เข้ามา หรือซีรีส์เรื่องอื่นที่จะเข้ามาในชีวิตเราเสมอ แค่ว่าเราต้องอดทนให้เพียงพอแล้วก็รู้จักรอเวลาให้เป็น ก็ท้ายที่สุดนี้ก็ขอให้ทุกๆวันเป็นการเดินทางที่ดีสำหรับทุกคน กอดตัวเอง ให้อภัยตัวเอง อนุญาตให้ตัวเรามีความสุข แล้วก็ขอให้ทุกคนมี safe zone ที่ดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราว safe zone ดีๆกันนะครับ